โอมชามติวันนี้วันที่27เดือนธันวาคมปี2024เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานมาอย่าเต็มเพราะเด็พลังมากๆเพราะฉะนั้นลูกจะต้องคงอยู่อย่างระมัดระวังอย่าได้มีความคิดใดๆที่จะไม่มีความเชื่อในบาบาหรือว่าลูกนั้นมีการติดต่อโดยตรงอยู่กับชิปบ,บาแล้ว คำถามลูกคนไหนดึงความรักของทุกๆคนมาได้โดยอัตโนมัติคำตอบผู้ที่ใส่ทุกสิ่งเข้าไปสู่การปฏิบัติเป็นอันดับแรกก่อนที่จะบอกคนอื่นๆให้ทำบางสิ่งก็คือคนผู้ที่ได้รับความรักจากทุกๆคนโดยอัตโนมัติลูกจะต้องซึมซับความรู้นี้ด้วยตัวของลูกเองเป็นอันดับแรกแล้วต่อมารับใช้หลายๆคนอื่นๆ เพียงเท่านี้ลูกก็จะได้รับความรักของทุกคนได้ถ้าลูกบอกคนอื่นให้ทำบางสิ่งแต่ลูกไม่ทำมันด้วยตัวของลูกเองแล้วใครละ่ะที่จะเชื่อลูกได้ลูกนั้นก็เพียงแต่จะเป็นเหมือนกับบัณฑิตเท่านั้นสอร็กของคุณจะทาจุดแรกลูกจะต้องมีปฏิสัมพันธ์ด้วยความอ่อนหวานและความสูงสักอย่างมากๆ เพื่อที่จะมาเป็นประภาคารเห็นความสงบและความสุขให้พูดน้อยๆมากๆและก็อ่อนหวานลูกลูกจะต้องฝึกฝนที่จะอยู่อย่างเคลื่อนไหวเหมือนกับภาพพยนตร์และไม่หมกมุ่นอยู่ในการพูดคุยจุดที่สองจงทำความประพฤติของลูกให้สูงส่งลูกจะต้องไม่เป็นเหมือนกับต้นไมรละ ลูกนั้นจะต้องไปถึงสภาพขามาทิตของลูกก่อนสงครามจะเริ่มต้นขึ้นจงมาเป็นผู้ที่ปราศจากกิเลสและก็ทำงานรับใช้ที่จะทำคนอื่นๆให้ปราศจากกิเลสด้วยพรขอให้ลูกนั้นจงเป็นนายมหาสมุทแห่งความรักและผูกทุกๆคนไว้ด้วยเส้นได้แห่งความรักโดยการหล่อเลี้ยงพวกเขาด้วยความรักที่บริสุทธิ์เมื่อการบรรจบพบกันของมหาสมุทแห่งความรัก และแม่น้ำที่เต็มไปได้วยความรักเกิดขึ้นแม่น้ำก็จะกลายมาเป็นมหาสมุทรแห่งความรักเหมือนกับพ่อดวงยานในโลกต่อมาก็จะเข้ามาใกล้ได้โดยอัตโนมัติโดยการมีประสบการณ์กับความรักนั้นการหล่อเลี้ยงของความรักที่บริสุทธิ์นั้นให้มาโดยครอบครัวของพระเจ้าจะทำงานเหมือนกับแม่เลยแล้วก็จะดึงพวกเขาแต่ละคนเข้ามาใกล้โดยอัตโนมัติ ความรักของพระเจ้านี้จะทำให้ทุกๆคนร่วมมือแล้วผูกพวกเขาไว้ด้วยเส้นได้แห่งความรักนี้ทำให้พวกเขานั้นเคลื่อนไปข้างหน้าได้คติพจน์สมสมบัติของความคิดคำพูดเวลาคุณธรรมและพลังแล้วลูกนั้นก็จะได้รับการช่วยเหลือจากมันให้สะสมสมบัติ ความคิดคำพูดเวลาคุณธรรมและพลังแล้วลูกก็จะได้รับการช่วยเหลือจากมันอัจฉริองคชาติ